เราจะมาซ้อมการแข่งขันพิคเคิลบอลที่มีเงินรางวัลรวมกว่า 150,000 บาทกัน แต่ว่าวันนี้เราไม่มีคู่ซ้อมนะครับ เดี๋ยวเราไปนัดคนแถวเนี้ยดวลกันเลยดีกว่า ท้าแข่งกันเลย น้องครับว่างว่างหรือเปล่า
ว่าง
แข่งกับพี่หน่อยได้ไหมพี่อยากแบบซ้อม เอาแล้วนะครับ เดี๋ยวเสิร์ฟแรงหน่อยนะ
มาเลย เสิร์ฟแรงหน่อย
เฮ้ยน้องตีดีๆหน่อยดิวะ
ขอโทษครับพี่
น้องเนี่ยเก่งมากเลยนะ ชื่ออะไรเนี่ย
อ๋อชื่อแม็กครับ
น้องแม็ก JOOLA ปะ
ใช่ครับใช่
อ๋อ แล้วที่เขาบอกว่าเป็นแบบ brand ambassador ของ JOOLA เนี่ย JOOLA มันเป็นแบรนด์ให้จริงๆเหรอ
ให้จริงๆครับก็คือขึ้นทางกับบริษัท JOOLA ของอเมริกาเลย
อ๋อ แล้วน้องแม็กอยู่002เนี่ย น้องแม็กทำอะไรบ้าง
ก็ตอนนี้ก็เป็นทั้งนักกีฬาให้ 002 Academy แล้วก็เป็นโค้ชด้วยของที่นี่ก็คือประจำที่นี่เลยเป็นโค้ชสอนพิกเกิลบอลโดยตรง
อืม อ๋อ งั้นถ้าพี่มาเรียนกับน้องแม็กก็ได้ใช่ไหม
ได้เลยไม่มีปัญหายินดีครับ
แล้วตัวทีมลีกที่เขาจะจัดเดือนตุลาคมเนี่ย น้องแม็กแข่งป่ะ
ว่าผมลงแข่งเหมือนกันครับใช่
อ๋อ พี่ก็แข่งก็เจอกันในสนาม
จริงเหรอ มาเลยไม่กลัวหรอก
<laughs> เมื่อกี้ก็เท่าที่ดูฝีมือก็พอได้
อ๋อได้โอเคได้ไม่มีปัญหาพี่ก็โอเคใช้ได้เหมือนกันครับ
เงินรางวัลเขาบอกว่ารวมกว่า150,000สนับสนุนโดย JOOLA งานนี้ไม่ใช่ของจีน
ไม่ใช่ของจีนอันนี้คือทางบริษัทแม่เขาติดต่อมา support
ก็คือเหมือน collab กับทาง 002 เลย
รายการนี้ ใช่ collab กับทาง 002เลย
เป็นการแข่งขันใหญ่ของประเทศไทยเลย
ใช่ครับ
เพิ่งเห็นอัปเดตกฎใหม่ ที่อายุ 30 บวกอ่ะสามารถลงมาแข่ง 30 ลบได้ด้วย
ใช่
แล้วคนที่มาแข่งเนี่ยเขาจะคุ้มไหม
คุ้มนะเพราะว่ากีฬาที่เขาได้เข้าแข่งขันเนี่ยเขาจะได้รับหมวกของโยล่าอยู่แล้ว1ใบคนละประมาณ 1,000 ถึง 1,200 บาทอยู่แล้ว
อ๋อ
ตัวคล้ายๆแบบนี้เลยแต่จะเป็นสีขาว
คล้ายๆพวกนี้เลยเนาะ มาแข่งก็คุ้มแล้วนะครับ ก็ทาง Dink A Lot ก็จัดทีมไปลงแข่งด้วยเป็นทีม School of Dink แล้วก็ทาง 002 ก็มีทีมไปลงแข่งด้วย เราไปเจอกันในงานได้เลย ใครอยากสมัครหรืออยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมดูในแคปชั่นขอบคุณนะครับ
ครับผมครับ
รู้จักเปล่าทีม School of Dink
School of Dink ผมรู้จักแต่ School of Rock
<laughs> ต้องไปค้น
ต้องไปค้นใช่ไหมเดี๋ยวลองไป
ละดังทีมเนี่ยดัง
search หาดูครับ